คือถังน้ำทรงกระบอกนะคะ มีพื้นที่ฐานอยู่ที่ 432 ตารางเซนติเมตรนะคะ เมื่อใส่ลูกบาศก์จมลงไปอยู่ในน้ำทำให้ระดับน้ำสูงขึ้น 4 เซนติเมตร ถามว่าลูกบาศก์นี้เนี่ยมีความยาวด้านละกี่เซนติเมตร นะคะ เอาเราก็วาดรูปถังก่อนทรงกระบอกใช่ไหมคะ นะ สูงขึ้นไป ไม่รู้เท่าไหร่ ใช่ไหมคะ แต่ว่ารัศมีคือ R นะคะ แต่เขาบอกพื้นที่ฐานตรงนี้เลยนะ พื้นที่ฐานเนี่ยจะอยู่ที่ 432 ตารางเซนติเมตร นะคะ ใส่ลูกบาศก์แล้วเนี่ย จะทำให้ระดับน้ำสูงขึ้น นะแสดงว่าระดับน้ำเดิมอยู่ที่เท่านี้ แล้วใส่ลูกบาศก์ลงไปก้อนหนึ่ง นะคะ จ้อมลงไปอย่างนี้นะคะและทำให้ระดับน้ำเนี่ยสูงขึ้นเป็นระดับน้ำใหม่ นะคะสูงขึ้นอีก4เซน ปึ๊บขึ้นมา4เซนติเมตร นะคะ ก็ การที่ ปริมาตรของน้ำที่เพิ่มขึ้นนะคะ คือระยะตรงนี้ปริมาตรของน้ำที่เพิ่มขึ้นเนี่ย จะเป็นตัวบอกปริมาตรของลูกบาศก์ถูกไหมคะ ลูกบาศก์ มีปริมาตรเท่าไหร่ ก็จะ รู้ความยาวด้านละเท่าไหร่เหมือนกัน เพราะว่าลูกบาศก์เนี่ยหมายความว่ากว้างยาวสูงเท่ากันหมด นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคำนวณจากปริมาตรของน้ำที่เพิ่มขึ้น นะคะ เริ่มจากปริมาตร น้ำที่เพิ่มขึ้น นะคะเท่ากับ พื้นที่ผิว ของพื้นที่ฐานของทรงกระบอกก็คือ พื้นที่ฐาน คูณความสูงที่เพิ่มขึ้นมา สูงเพิ่ม นะคะพื้นที่ฐานเขาบอกมาแล้ว432สูงเพิ่มคือ4เซน นะคะ432คูณ4ก็คือจะอยู่ที่1728ตาราง ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะตอนนี้เป็นปริมาตรแล้วมันก็เลยเป็น ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ แล้ว อันนี้คือหมายถึงเป็นปริมาตรของลูกบาศก์นี้ด้วยนะคะ แล้วถามว่าลูกบาศก์เนี่ยจะมีความ ยาวด้านละเท่าไหร่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาวาดลูกบาศก์ก่อน นะลูกบาศก์ที่หย่อนลงไป คำว่าลูกบาศก์ให้รู้ทันทีว่ากว้างคูณยาวคูณสูงเนี่ย เท่ากันหมด นะคะ กว้างคูณยาวคูณสูงเท่ากันหมดนะคะ ตัวนี้ก็ เป็นด้านด้วย เพราะฉะนั้นปริมาตรของลูกบาศก์ นะ ปริมาตรของลูกบาศก์ เท่ากับ 1728 แน่นอน นะคะ และสูตรของการหาปริมาตรลูกบาศก์ก็คือ ด้านคูณด้านคูณด้าน ซึ่งเท่ากับ 1728 ตัวนี้เราต้อง รู้วิธีที่จะกระจายมันออกมานะคะ จะทำยังไงให้รู้ว่ามันเป็นตัวเลขตัวไหน นะคะ ถ้าสังเกตตัวที่ลงท้ายเนี่ยลงท้ายด้วย 8 ใช่ไหมอะไรที่ยกกำลัง3แล้วลงท้ายด้วย8นะคะ2ยกกำลัง3ได้ไหม จะลงท้ายด้วย8ใช่ไหมคะ2ยกกำลัง3เท่ากับ8เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วข้อนี้มันมีช้อย ถ้าเกิดว่ามีช้อยตรงไหนที่ลงท้ายด้วย2ก็ตอบได้เลยแต่ถ้าไม่งั้นเราก็ต้องมา หา นะคะซึ่งตรงนี้เราต้องไปเรียนเรื่องของเลขยกกำลังนะคะถึงจะหาได้ แต่อันนี้ได้คำตอบมาแล้วนะคะว่า ด้านคูณด้านคูณด้าน เท่ากับ12คูณ12คูณ12นะ12คูณ12คูณ12จะได้ 1728 พอดีเพราะฉะนั้นตอบ ด้านละ12หน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะคือคำตอบ